ฮัลโหลเพ่มีพัสดุมาส่งในหมู่บ้านครับผม ฮัลโหลเพ่มีพัสดุมาส่งครับผมในหมู่บ้านครับเพ่หลังไหนครับผมอ่าหลังนู้น
ไกล
ครับครับตรงตรงแยกแยกไหนครับผมฝั่งขวา หลังนี้ไม่ใช่หลังนี้
เอา
ฝั่งนู้น เพ่ อ่าของตกอ่าอ๋อนี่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  อยู่หน้าบ้านครับผมฮะไม่ใช่ ลืมกล่อง รถสีเหลืองอ๋ออันนี้ผ้าคลุมเหลืองฝั่งโน้น ทีวีพี่ตก มาเยอะ หลังนี้หลังนี้ ออกออกมารับหน่อยพี่อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับผมอ่าทางเข้าหมู่บ้านอ่าทางเข้าหมู่บ้าน อ่าวิ่งทางนี้ ครับผมอยู่กลางแยกครับผมไม่ได้อยู่ตรงนี้พี่อย่าโกหกผมนะแยกไปเลยวิ่งวิ่ง ถึงแล้วครับผมลืมของ อ้อรถมา ไม่ใช่หลังนี้หลังโน้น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 
เจอจริงๆแล้วใช่ไหม
แป๊บนึงนะครับผม ตรงมอไซค์จอดใช่ไหมครับผมฮะในหมู่บ้านเขาห้ามขับมอไซค์ มอไซค์เต็มเลยครับผมมามา เฮ้ยพี่หลังที่มีหมาใช่ไหมครับผม อ่ะโอ้ อ่ะ อ่ะ อ่าไม่มีหมาหมู่บ้านห้ามเลี้ยงหมาอ่าเดี๋ยวหมู่บ้านห้ามเลี้ยงหมาห้ามมีมอไซค์ฮะผิดหมู่บ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แล้วแล้วพี่สั่งอะไรนะครับผม ตู้เย็น มึงแบกทีวีมาทำอะไรไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง